นะครับ
ท่านประธานครับระหว่างรอเนี่ยผมขออนุญาตนิดเดียว
ครับเชิญครับ
เสริมแนวคิดหรือความเห็นของท่านประธานที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ อย่างกรณีเนี่ยหรือหลายๆกรณีที่ผ่านมาก็เคยเจอกรณีอย่างเช่นเนี่ย เพราะกรรมการแก้ไขเองเสียงข้างน้อยก็ไม่มีใครสงวน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนท่านประธานนะด้วยความ เห็นของเพื่อนสมาชิกอาจจะเป็นบางส่วนแล้วกัน ในเรื่องการตั้งกรรมาธิการนะครับ ส่วนใหญ่เราก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าตั้งกันยังไง นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าในส่วนของ วิป ของวุฒิสภาเองก็ดีเนี่ย เคยมีบางฉบับท่านประธานครับผมขนาดนะไปขอนะท่านครับ ขอเป็นนะแล้วท่านประธาน คงจะตระหนักดีตั้งแต่เป็นตั้ง มีวุฒิสภาสมัยนี้นะ ผมไม่ได้เป็นกรรมการวิสามัญกฎหมายอย่างพร่ำเพรื่อเลย บางฉบับผมไม่เชี่ยวชาญผมบอกผมไม่เป็น แต่บางฉบับผมเชี่ยวชาญนะ ผมขอเป็นนะไปขอขนาดกรรมาธิการ ไปขอวิป ก็ไม่ได้เป็นนะ ก็เรียนท่านประธานเป็นข้อมูลนะเผื่อท่านประธานจะได้รับรู้และท่านในฐานะเป็นผู้นำ ในองค์กรของเราเนี่ยจะได้หาวิธีที่จะทำให้กฎหมายออกมาเนี่ยสมบูรณ์
ท่านเสนอแนะดีมากนะแต่ท่านไม่ได้ขอผมเนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับ แต่ว่าผมเห็นด้วยนะฮะว่า คือให้กรรมาธิการเลือกนะครับ ซึ่งก็ได้เรียนกับประธานกรรมาธิการไปแล้วว่าให้เลือกผู้ที่เหมาะสมกับเรื่องนั้นๆนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงท่านประธานกรรมาธิการท่านประธานกรรมาธิการอาจจะบอกว่าเป็นไปตาม เวรตามวาระอะไรก็ได้นะฮะ
คือท่านประธานมีอีกนิดเดียวครับบางครั้งมันไม่ถึงการบริการของผม ท่านประธานเข้าใจไหมฮะ
ครับถ้าบางครั้งนี่ท่านก็ ฝากมาได้เราเพิ่มให้
ผมเคยขอแล้วฮะแต่ผมไม่ได้ฮะขนาดผมไปขอ
ครับครับไม่เป็นไรท่านขอใหม่นะครับขอประทานโทษ
ครับผมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ